สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 นะครับฮานอยปกตินี้ก็จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับแนวทางช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันนะครับก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะออก 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ท่านที่ยังไม่กดติดตามนะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับหรือไม่งั้นก็กดส่งสติ๊กเกอร์ไปให้อาจารย์ด้วยก็ได้นะครับถ้าหลังจากที่กดติดตามแล้วนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างสำหรับฮานอยปกตินะครับออก 6 โมงเย็นนะครับ 4 พฤศจิกายน 2566 ฮานอยปกติออก 6 โมงเย็นนะครับเด่น 2 3 นะครับ 1 2 3 นะครับเน้นที่ 2 กับ 3 รูดกับวิ่งนะครับส่วนชุดวินนะครับ 5 1 6 2 7 3 นะครับ ส่วนชุดเจาะนะครับ 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 6 2 2 6 7 2 2 7 8 2 2 8 9 2 2 9 0 2 2 0 1คือตัวรวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูที่คานี่เด่นนะครับ1 2 3เน้นที่2กับ3รูดวิ่งเป็นหลักนะครับส่วนชุดวิน5 1 6 2 7 3นะครับนี่ส่วนชุดเจาะนะครับ3 6 3 7 3 8 3 9 3 0 6 2 7 2 8 2 9 2 0 2นะครับไปกลับด้วยนะครับส่วนชุดรวยก็ตามนี้นะครับ1นะใครชอบ1ก็จัดไปนะครับ ส่วนสายเจาะสายรูดนะครับตรงนี้นะครับรูดกับ2กับ3นะครับเน้นที่รูดนะ หรือชอบ1ก็จัดไปนะครับส่วนชุดวินตามนี้1 5 1 6 2 7 3ชุดเจาะก็ตามนี้นะครับให้เอาอันเดียวนะครับอย่าไปเอาทุกอันนะรูดก็รูดวิ่งก็วิ่งวิ่งก็วินนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆจดเอานะครับจดเอาทุกตัวเลยนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับแนวทางก็ตามนี้แล้วกันพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ได้เฮได้กรีดกันนะครับมันนี่มันนี่เงินทองไหลเข้ามาเทมานะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับ